สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกันณัฐ จันสิริชยา ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มที่หนึ่ง เรายังอยู่ในหน่วยที่สี่ เรื่องของการคูณนักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบกันนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียน ในเรื่องของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสี่หลักไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ว่าเราเรียนเรื่องนี้แล้วเราจะได้อะไรบ้าง หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการคูณจำนวนหนึ่งหลัก หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสี่หลัก สอง นักเรียนสามารถหาผลคูณของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสี่หลัก เรามาเข้าเนื้อหาการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสี่หลัก จากตัวอย่างนักเรียนจะเห็นว่าลลิตามีขนมลูกชุบ ถาดละหนึ่งร้อยห้าสิบสองลูกจำนวนสี่ถาด มีขนมลูกชุบทั้งหมดกี่ลูก นักเรียนดูจากภาพนะคะ จะเห็นว่ามีถาดอยู่สี่ถาด แล้วในแต่ละถาดก็มีลูกชุบอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ฉะนั้นนักเรียนก็เอาจำนวนถาดก็คือสี่ถาดคูณด้วยจำนวนลูกชุบในแต่ละถาดก็คือหนึ่งถาดจะมีหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ฉะนั้นสี่คูณหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะ มาดูวิธีที่หนึ่ง วิธีคูณในแนวตั้ง โดยการเขียนจำนวนในรูปกระจาย นักเรียนสังเกตว่าสี่คูณหนึ่งร้อยห้าสิบสองได้เท่ากับตัวไม่ทราบค่านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสองคูณสี่ นักเรียนนำหนึ่งร้อยห้าสิบสองเขียนในรูปของการกระจายก็คือหนึ่งร้อยบวกห้าสิบบวกสองแล้วคูณด้วยสี่ นักเรียนนำสี่คูณสอง ได้เท่ากับแปด สี่คูณห้าสิบได้เท่ากับสองร้อยแล้วสี่คูณหนึ่งร้อยได้เท่ากับสี่ร้อยนักเรียนจับ จำนวน สี่ร้อยบวก ยี่สิบนักเรียนนำจำนวนสี่ร้อยบวกจำนวนสองร้อยและบวกแปด นะคะ ก็จะได้หกร้อยแปด ต่อไปมาดูวิธีที่สองเป็นวิธีคูณทีละหลัก นักเรียนจะเห็นว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองคูณสี่ สี่คูณสองได้เท่ากับแปด ดูจากตรงลูกศรชี้นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนนำสี่ไปคูณห้า ห้าอยู่ในหลักสิบก็จะมีค่าเท่ากับห้าสิบ ฉะนั้นสี่คูณห้าสิบได้เท่ากับสองร้ ร้อย ขั้นที่สามนักเรียนก็นำสี่ไปคูณหนึ่งในหลักร้อย ฉะนั้นสี่คูณหนึ่งร้อยได้เท่ากับสี่ร้อย แล้วนักเรียนนำทั้งสามจำนวนมาบวกกันก็จะได้หกร้อยแปด ทีนี้นักเรียนมาดูวิธีลัด วิธีลัดนักเรียนนำหนึ่งร้อยห้าสิบสองตั้งคูณด้วยสี่ฉะนั้นสี่คูณสองได้เท่ากับแปด สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ใส่ศูนย์ในหลักสิบทดสอง ในหลักร้อยจะนะ สี่คูณหนึ่ง ได้สี่บวกที่ทดอีกสองเป็นหก นะคะ ก็จะได้หกร้อยแปด สรุปการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสามหลักทำได้โดยการคูณทีละหลัก เริ่มจากการคูณจำนวนในหลักหน่วยแล้วจึงคูณจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายตามลำดับ ต่อไปนะคะ จากตัวอย่างเจ็ดคูณหนึ่งร้อยสามสิบหก วิธีคูณลัดนักเรียนนำหนึ่งร้อยสามสิบหกตั้ง คูณด้วยเจ็ด นักเรียนนำเจ็ดไปคูณหกได้สี่สิบสอง ใส่สองในหลักหน่วยแล้วทดสี่ในหลักสิบ ต่อไปเอาเจ็ดคูณสาม เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด บวกที่ทดอีกสี่เป็นยี่สิบห้า นักเรียนใส่ห้าในหลักสิบแล้วทดสองในหลักร้อย ต่อไปนักเรียนนำเจ็ดคูณหนึ่ง ได้เจ็ดบวกที่ทดอีกสองเป็น เก้า ฉะนั้นข้อนี้ได้เก้าร้อยห้าสิบสองนะคะ ต่อไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะห้าคูณสี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นักเรียนนำห้าคูณหนึ่งได้ห้า ใส่ห้าในหลักหน่วย นำห้าคูณสองในหลักสิบ นะคะห้าคูณสองในหลักสิบได้สิบใส่ศูนย์ในหลักสิบทดหนึ่งในหลักร้อย ต่อไปนำห้าคูณสาม ได้สิบห้าบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบหกนักเรียนเอา หก ใส่ใน ใส่ตรงหลักร้อยแล้วทดอีกหนึ่งในหลักพัน ต่อไปนำห้าคูณสี่ ได้ยี่สิบบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด นักเรียนก็ใส่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือใส่หนึ่งในหลักพัน ใส่สองในหลักหมื่น จากตัวอย่างนะคะ ก็จะได้คำตอบ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้า นักเรียนสรุปได้ว่าการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสี่หลัก ทำได้โดยการใช้วิธีคูณทีละหลัก โดยเริ่มจากการคูณจำนวนในหลักหน่วย เมื่อผลคูณในหลักใดเป็นจำนวนสองหลัก ให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปหลักถัดไปทางซ้ายมือตามลำดับนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ในแบบฝึกหัด เขาให้นักเรียนหาผลคูณมาดูข้อที่หนึ่งกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คูณสี่ สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณสองได้แปด นะคะ สี่คูณหนึ่งในหลักร้อย ได้สี่ ฉะนั้นข้อนี้ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ต่อไปข้อสองค่ะ หนึ่งร้อยห้าคูณห้า นักเรียนเอาห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ใส่ห้าในหลักหน่วย ทดสองในหลักสิบ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ดึงสองลงมาค่ะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ข้อสองจะตอบห้า ห้าร้อยยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปเป็นข้อสาม สองร้อยสามสิบหก คูณสอง สองคูณหกได้สิบสอง ใส่สองในหลักหน่วย ทดหนึ่งในหลักสิบ สองคูณสามได้ หก บวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด สองคูณสองได้สี่ คำตอบข้อนี้คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ไปดูข้อสี่ค่ะ สามร้อยสิบสี่คูณสาม สามคูณสี่ได้สิบสอง ใส่สองในหลักหน่วย ทดหนึ่งในหลักสิบ สามคูณหนึ่งได้สาม บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสี่ สามคูณสามได้ เก้า คำตอบข้อนี้คือ เก้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ไปต่อข้อห้ากันค่ะ สองร้อยหกสิบสองคูณแปด แปดคูณสองได้สิบหก ใส่หก ทดหนึ่งในหลักสิบ ต่อไปเอาแปดคูณหก ต่อไปนำแปดคูณหก แปดหกสี่สิบแปด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสี่สิบเก้า ใส่ เก้าในหลักสิบ ทดสี่ในหลักร้อย แปดสองสิบหก สิบหก บวกอีกสี่ เป็นยี่สิบ นักเรียนก็ใส่ ยี่สิบ เลยนะคะ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ สองพันเก้าสิบหก ไปต่อข้อหกค่ะ สองร้อยสี่สิบสองคูณหก หกคูณสองได้สิบสองใส่สองทดหนึ่งในหลักสิบ หกสี่ยี่สิบสี่บวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าใส่ห้าทดสองในหลักร้อย หกคูณสองได้สิบสองบวกอีกสองเป็นสิบสี่นะคะคำตอบข้อนี้คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ไปต่อข้อเจ็ดค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสามคูณหก หกคูณสามได้สิบแปดใส่แปดในหลักหน่วยทดหนึ่งในหลักสิบ หกคูณห้าได้สามสิบบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสามในหลักร้อย หกคูณสองได้สิบสองบวกอีกสามเป็นสิบห้าใส่ห้าในหลักร้อยทดหนึ่งในหลักพัน หกคูณหนึ่งได้หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดคำตอบข้อนี้คือ เจ็ดพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ไปต่อข้อแปดค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปดคูณเจ็ด เจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหกใส่หกในหลักหน่วยทด ห้าในหลักสิบ ไปเจ็ดคูณสี่ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด บวกอีกห้าเป็นสามสิบสามใส่สามในหลักสิบทดสามในหลักร้อย ต่อไปเจ็ดคูณสาม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดบวกอีกสามเป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ในหลักร้อยทดสองในหลักพัน เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดบวกอีกสองเป็นเก้าคำตอบข้อนี้คือ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบหก ต่อไปข้อเก้าค่ะ สองพันหกร้อยสามสิบสองคูณ เก้า เก้าสองสิบแปดใส่แปดในหลักหน่วยทดหนึ่งในหลักสิบ เก้าสามยี่สิบเจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดใส่แปด ในหลักสิบทดสองในหลักร้อย ต่อไป เก้าคูณหก ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกอีกสอง เป็นห้าสิบหกใส่หก ในหลักร้อยทดห้าในหลักพัน เก้าสองสิบแปด บวกอีกห้า เป็นยี่สิบสาม ฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ สองหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบแปด มาดูข้อสิบ กันค่ะ สามพันสองร้อยสี่สิบสามคูณสาม สามคูณสามได้เก้า สามคูณสี่ สิบสอง ต่อไป สามคูณสี่ ได้สิบสอง ใส่สองในหลักสิบทดหนึ่งในหลักร้อย สามคูณสองในหลักร้อย สามสองเป็นหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด สามคูณสามในหลักในหลักพัน สามคูณสามได้เก้า คำตอบข้อนี้คือ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า มาดูข้อสิบเอ็ดกันค่ะ สี่พันสามสิบเอ็ด คูณห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณสามได้สิบห้า ใส่ห้าในหลักสิบทดหนึ่งในหลักร้อย ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ นำที่ตัวที่ทดหนึ่งใส่ลงมานะคะ ห้าคูณสี่ ยี่สิบ นักเรียนก็ใส่ยี่สิบเลยค่ะ ฉะนั้นคำตอบคือ สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไปดูข้อสิบสองค่ะ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คูณหก หก สาม สิบแปด ใส่แปดในหลักหน่วยทดหนึ่งในหลักสิบ หกคูณสองในหลักสิบ ได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ใส่สามในหลักสิบทดหนึ่งในหลัก ร้อย สี่ หกคูณสี่ ยี่สิบสี่ บวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ใส่ห้าในหลักร้อย ทดสองในหลักพัน หก ห้า สามสิบ บวกอีกสอง เป็นสามสิบสองนะคะ คำตอบข้อนี้คือ สามหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เด็กๆได้รับความรู้ในเรื่องของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสี่หลัก กัน แล้วนะคะ วันนี้คุณครู ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ